โอ้โหขนมอะไรคะเนี่ยน่ากินจังเลย
ขนมครกค่ะ
อ๋อขนมครกเหรอคะ
อ่า
คุณเอ่อเดี๋ยวขอซื้อสักหน่อยได้ไหมคะ
มัมมัม ไอค่ะ
เอาสองอันค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพิต้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะจะมาชนมทานขนมครกว้าว
ว้าววันนี้เราก็จะมาทำขนมครกสิงคโปร์กันนะคะเป็นสีพาสเทลด้วยนะคะวันนี้
ว้าว
นี
ยัง่ไงตาอยู่นี่
เริ่มกันเลย อันนี้เป็นเตาใช่ไหมเตามันร้อนๆนะคะเด็กๆต้องระวังนะคะพี่ต้าระวังนะคะ
เอาสีนี้ก่อน
สีนี้สีอะไรคะ
สีอะไรนี้โอ้โหเอาเลย
สีนี้สีอะไรสีเหลืองเหรอคะ อันนี้ถ้าสีเหลืองอันนี้จะเป็นรสข้าวโพด
สี
อ่าต่อไปสีเขียวค่ะ
อ่าถ้าสีเขียวอันนี้จะเป็น ใบเตยนะครับผม
ใบเตยอ่าบีบเลย โอเค หยุดด้วยหยุดด้วย อ่า
อ่า
แม่บีบบ้างแม่บีบบ้างโอ้ต่อไปเอาสีอะไร
โอ้
สีอะไรคะนี่สีอะไร
บู
ส้ม
สม
อ่า
หนูทำเอง
อ่าได้
ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นชาไทย
โอ้ยตาเบาๆสิลูก โอ้ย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 อ้าว
อืมนะครับ
ต่อไปสีม่วง
สีม่วงนี้จะเป็นมันม่วง
โอ้ยแม่เปิดไม่ออก <laughs> โอ้ เบาเบา อ้าวทำเองถ้าทำเองเบาๆทำเบาๆบีบเบาๆโอ้ย
ถ้าทำเอง
อ่าอันต่อไปอะไรครับ
เอาสีบูสีบู
อ่าสีฟ้านี้จะเป็นอัญชัน
โอ้โห การทำนะคะเขาต้องบอกว่าให้บีบลงเร็วๆนะคะเพราะว่างั้นจะสุก
อ่า
ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวให้มันร้อนให้มันสุกก่อน
แล้วก็อันสุดท้ายสีชมพู
สีชมพูนะคะแม่แม่ทำเป็น
จะเป็นนมชมพู
นี่ต้องอย่างนี้นะคะเด็กๆเวลาทำเราบีบลงนะคะเบาๆนะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลข้างบนเนาะ แล้วทีนี้เอาฝามาปิดอ้าวต้าหยิบฝามาเร็ว
<laughs> แอบกินแล้วแอบกินแล้ว นี่นะครับอันนี้
ฝาเร็วฝาฝาปิดฝาปิดโอ้โห
อันนี้ก็จะสั่งซื้อมาทั้งเซตเลย
อ้าวรอค่ะรอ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 
นี่เราสั่งซื้อมาทั้งเซตเลยนะครับจากร้านใน ไอ จี ชื่อร้าน
อ่า
Bake
ไม่เสร็จ
by Teaspoon นะครับร้านนี้เขาจะขาย
เอาช้อนช้อน
ขนมครกพาสเทล
ใช่
นะครับของทุกอย่างที่มีตรงนั้นก็คือได้มาจากที่ร้านหมดเลยนะครับทั้งตัวเตาไม้แคะนะครับตัวเตารับประกันหนึ่งปีด้วยแล้วก็เขามีแป้งกับขวดให้นะครับก็คือขวดหกใบแล้วก็แป้งทั้งหมดหกรสชาติเลยนะครับ อ่าราคาทั้งหมดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
ได้หม้อด้วยคุ้มจริงๆนะคะ โอ้โหอ้าวดูพิต้าดูสิ เสร็จหรือยัง เปิดสิ โอ้ เปิดเปิดเอามาให้แม่มันร้อนมันร้อน
ว้าว ไหนมาดูสิโอ
หอมไหม เป็นยังไงคะ
้
หอมค่ะ
โอ้โห วันนี้พิต้าก็ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยลูก
โอ้ นี้เป็นตุเป็นคนอะไรคะ
เชฟ
อ๋อเชฟ
อ๋อเชฟ
เชฟชื่ออะไรคะ ใส่หมวกเบี้ยวด้วยค่ะ อ้าว เชฟอย่างนี้นะคะ อ๋อ เชฟอย่างนี้เหรอคะ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตุงตุงตุงอ่ะ อ้าว แคะกันเลยดีกว่า
แค่กันเลย
อ่า แคะก
แล้ว
อ้าว นี่นะคะ
ัน
เวลาแคะเขามีไม้อย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ มาจากในที่เป็นเซตมาเลยนะคะ นี่แล้วก็อย่างนี้นะคะ
จะกินจะกิน
อ๋อจะกินเหรอ
อ๋อ ร้อนอยู่นะ
นี่ร้อนอยู่นะ ร้อนอยู่นะ เดี๋ยวแม่ทำ
อันนี้ก็จะเป็นการ
นี่เราก็มีใบตองนะคะน่ารักมากเลย
ฝึก ทักษะการทำอาหารนะครับ
คุณยายทำให้ใช่ไหม
อ่าใบตองนี้ได้จากในสวนคุณยาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อร้อนๆสิลูก
นะครับ ก็จะฝึกทักษะการทำอาหารพัฒนาการการช่วยเหลือตัวเอง
โอ้สวยจังเลย
แล้วก็กล้ามเนื้อของมือนะครับ
ให้ติด
อ่า
ถึงก็รอกินแล้ว
อ๋อถ้าเรากินเลยเหรอ
<laughs> พี่ต้าอยากกินสีอะไรลูก
กินกินหนึ่ง
สีอะไรนะ
สีนี้กว่า
สีชาไทย
โอ้ยสีนั้นเป็นชานะต้ากินได้ไหม เด็กๆกินได้ไหม
เด็กกินชาได้ไหมลูก
ปีดา
ว้าว สวยจังเลย
อีโย กุ้งลงกุ้งกุ้งลุงลุงลุง่
นี
อ้าว
ว้าว
ว้าว
ให้หายร้อนก่อนนะ
เป่าเป่าเป่า
นี่เราก็จะมาแต่งดอกอัญชันแบบนี้ เฮ้ย น่ารักมากเลย อย่างนี้นะคะ
ไม่กินดอกอัญชันหรอก
เอาไม่กินหรอกไว้ให้ตกแต่งสวยงามให้ลูก อ่ะ มาต้ามาชิม อ่ะต้ามาชิมสิต้ามาชิม
ลุงลุงลุง
ไหนลองชิมสิคะ รสชาติเป็นยังไง
มันร้อนอยู่
อ๋อ มันร้อนอยู่เนาะ
อ่ะไม่เป่าทำไม
อ่ะ อ่ะตาชิมเลย
ใส่นี้ที่
อ่าใส่นี้ด้วยเหรอ
อ๋อ เขาต้องใส่ช้อนนะ โอ้ เขาต้องกินเองนะ เด็กๆตอนนี้นะครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างคะแม่
วัยนี้เขาอยากทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ
เยี่ยมไหม
เราก็ควรส่งเสริมให้เขาพยายามช่วยช่วยตัวเอง
เยี่ยมบอก บอกท่านผู้ชม
เยี่ยมเลย อร่อยเลย
ร้อน
<laughs>
แต่นี่
จิบกินก็ได้ป้า เป็นไงคะ บอกค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อหออร่อยนะคะ ทุกคน เมื่อกี้พี่ต้ากินสีใบเตยไปเนาะ ต่อไปจะเป็นสีอะไร
ใบเตย
ใบเตยเหรอ ใบเตยสีเขียวใช่ไหม อร่อยไหม
อ่า
อันนี้จะเป็นคอนนะคะก็เป็นสีเหลือง
อันนี้ อันนี้ข้าวโพดนะครับ สีเหลือง
เอานี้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 สีเขียว
เอาสีเขียวเหรอ ชอบสีเขียวเหรออะ
โอ้
ต้องใส่ช้อนด้วยเหรอ โอ้โห มี
เย
มีวัฒนธรรมจริงๆ ต้องกิน้ใส่ช้อน
ระวังทิ่มปากนะคะ มันแหลมนะคะ
อร่อยค่ะ นุ่ม แล้วข้างล่างเขาจะก็กรอบๆนะคะ ถ้าคนยิ่งชอบแบบข้างล่างกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย
เอา ความ
อืม ต้องทิ้งไว้นานๆกว่านี้หน่อย ก็จะกรอบเลยค่ะ
โอ้โอ้พิตต้าแค่ออกมาอันใหญ่เลยเหรอลูก
โอ
โอ้โห
้ โอ้โหเอาก่อน
เป่าก่อนลูกเป่าก่อนลูก <laughs>
อ้าว เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้ยายเนาะ
ว้าว
ใช่ไหม
ไหนมาดูใกล้ๆสิโอ้
นี่ไงใต้อยู่นี่ใต้ยินระวังอยู่นี่
เอาถืออย่างนี้ ถืออย่างนี้
อ่าพิต้าเสร็จแล้วพิต้าเขาก็จะเอาไปเสิร์ฟคุณยายนะครับ อ่า ตอนนี้แม่ลูกเขาก็จะเล่นขายของกันแล้วนะ โอ้ยลูกค้าลูกค้า ลูกค้าเอากระเป๋ามาด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ซื้อขนมค่ะ
ขนมอะไรคะ
ขนมนี้ค่ะ
เอาเป็นขนมครกสิงคโปร์นะคะ ทานเป็นไหมคะ
จำเป็นค่ะ
อ๋อ เอาเอากี่บาทคะ มีตังมาไหมคะ
ม
อ๋อ
ี
มีเท่านี้เหรอคะ
ใช่
เท่าไหร่คะเนี่ย
ว่า
สองบาทนะคะ เอากี่อันคะ อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้นะคะ ลูกค้าเอาสีอะไรบ้างคะ เอาเลือกเลยค่ะ สีอะไรคะ
เขียวเขียว
อ๋อ สีเขียวเหรอคะอ๋อ
ใช่
ชอบสีใบเตยใช่ไหมคะ
อ่า
ไปเลย
อ๋อ เอาสามอันเลยไหมคะ
อ่าลูกค้าไปเลือกอีกเร็ว
อ้าว
ลูกค้าไปเลือกอีกเร็ว
เอาสีอะไรอีกคะ
ไม่เอาพอแล้วค่ะ
อ๋อพอแล้วค่ะ อ๋อ จะเอาแต่สีเขียวนะคะ แสดงว่าใบเตยอร่อย
อ่า
อ่าไง
มากนะคะ
อ๋อให้ป้าเหรอขอบคุณค่ะ
เอาตังทอนค่ะ อุ้ยลืมตังทอนค่ะ
ไป
อ่า
อ่า
กินให้อร่อยนะคะ
อ่า
บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
ดึงดึงดึง
าย
<laughs>
อ่าตอนนี้นะครับคุณลูกก็จะมาเป็นแม่ค้าแล้วก็คุณแม่มาเป็นลูกค้าบ้าง
สวัสดีค่ะคุณแม่ค้าโอ้โหขนมอะไรคะเนี่ยน่ากินจังเลย
ขนมครกค่ะ
เอาขนมครกเหรอคะ คุณเอ่อเดี๋ยวขอซื้อสักหน่อยได้ไหมคะ
มา ได้ค่ะ
เอาสองอันค่ะ
ต่อค่ะ
ค่ะ
มา
อ๋อ เอาสีชมพูด้วยนะคะ
ได้ สีชมพู
ค่ะ สีชมพูด้วยนะคะ เอาสีม่วงด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เอาสีเหลืองด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เอาสี เอาสีเขียวหมดไปแล้วเหรอคะ คุณแม่ค้าค่ะ อ๋อ สีเขียวหมด โอ้อดกินเลย ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเอาสีส้มก็ได้ค่ะ ค่ะ สีส้มได้ไหมคะ
สีส้มเหรอ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอคะ สีน้ำตาลค่ะ
เอาได้ สีน้ำตาล
ค่ะ
น้ำ
โอเค เท่าไหร่คะคุณแม่คะ
สอง
เท่าไหร่คะ ร้อยสิบเอ็ดเหรอคะ
อ่า อ่านั้นน่ะ
อ๋อโหทำสวยจังเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณลูกค้าด้วยขอบคุณลูกค้าด้วย
ไหนไหม ไหนลูกค้าชิม อืม ยัมมี
แล้วแต่ป้ากินกิน
่ เดี๋ยวจะวันหลังจะแวะมาซื้อใหม่นะคะ โอเคไหมคะ โอเค
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าววันนี้เราก็สนุกกันมากเลยนะคะ ได้ทำขนมครกสิงคโปร์นะคะ เป็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักเนาะ วันนี้เราก็ทำให้ Pitta กินเป็นครั้งแรก Pitta ก็ชอบด้วยนะคะ เราก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ ขอตัวไปกิน อ่า จบการรีวิว สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม
ให้พี่เจ้าเลยครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย้ เย้กัน <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน
ติดตามให้พี่จ้าด้วยครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เอาหมาหมามานั่งกับแม่